สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้จะพามาชมผานพวนนะคะ ตัวนี้ใส่รถรุ่น M ค่ะ เป็นผานเจ็ดนะคะ ใบ ยี่สิบหก นิ้วราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรค่ะ ใบสวยๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะคะ อยู่ที่ตำบลเมืองเพีย อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ติดถนนกุดจับสุวรรณคูหานะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ